นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมมือถือถึงสั่งงานด้วยเสียงได้ หรือทำไม YouTube ถึงรู้ว่าเราชอบดูอะไร คำตอบอยู่ที่ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราอยู่ในขณะนี้ วันนี้เราจะมารู้จัก เอ ไอ ให้มากขึ้น และเข้าใจว่าเทคโนโลยีนี้ทำอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันของเรา ความหมายของ เอ ไอ Artificial Intelligence เอ ไอ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรเลียนแบบความสามารถของมนุษย์ เช่น การคิด การเรียนรู้ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา โดยอาศัยข้อมูลจำนวนมากและการประมวลผลที่ซับซ้อน เอ ไอ มีจุดเริ่มต้นจากแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการสร้างเครื่องจักรที่มีความสามารถคิดเองได้ ตั้งแต่ช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดย Alan Turing เป็นผู้เสนอแนวคิดว่า ถ้าเครื่องสามารถตอบคำถามได้เหมือนมนุษย์ ก็ถือว่าเครื่องนั้นมีสติปัญญา ลักษณะสำคัญของ เอ ไอ มีดังนี้ หนึ่ง เรียนรู้จากข้อมูล สอง วิเคราะห์และตัดสินใจ สาม ปรับปรุงตนเองได้ สี่ โต้ตอบกับมนุษย์หรือสิ่งแวดล้อม ตัวอย่าง เอ ไอ รอบตัวเรา หนึ่ง Google Maps คำนวณเส้นทางและเวลาเดินทาง สอง YouTube TikTok แนะนำวิดีโอที่ผู้ใช้สนใจ สาม Face ไอ ดี ตรวจจับใบหน้าเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ สี่ Chatbot ตอบคำถามอัตโนมัติในแอปธนาคารหรือร้านค้า ห้า รถยนต์ไร้คนขับขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ประโยชน์ของ เอ ไอ ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในอุตสาหกรรมและใช้ในการแพทย์ เช่น ช่วยวินิจฉัยโรควิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่เลียนแบบความสามารถของมนุษย์ เช่น การคิด วิเคราะห์ เรียนรู้ และตัดสินใจ โดยมีการนำมาใช้ในหลายด้านในชีวิตประจำวันของเราอย่างแพร่หลาย แต่ก็ยังต้องใช้อย่างระมัดระวัง และมีจริยธรรมควบคู่กันไป